นรกแปดขุม คุณจะตกขุมไหน เมื่อชีวิตจบลง เส้นทางวิญญาณไม่ได้จบตาม หากกรรมหนักติดตัวนรกคือที่พำนักต่อไป และนี่คือแปดขุมแห่งนรกที่รอผู้มีกรรมหนักในแต่ละรูปแบบ ขุมหนึ่ง สัญชีวนรก ฆ่าสัตว์ ใครที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้อื่น ตื่นขึ้นในขุมนี้ถูกแทงด้วยหอกเป็นพันเล่มตายแล้วฟื้น วนไปไม่มีวันจบ ขุมสอง การสูบนรก ขโมย ผู้ที่ลักทรัพย์ฉ้อโกง ถูกจับยัดเข้าเครื่องบดบดทั้งร่างกายทุกกระดูกแตกกระจาย ขุมสาม สังฆาตานรก ผิดลูกเมียคนอื่น ผู้ล่วงผิดในการผิดลูกเมียผู้อื่น ร่างถูกบีบด้วยภูเขาแหลกเหลวทั้งเป็น ขุมสี่ โรรวนรก พูดปดด่าทอ ผู้ที่โกหกด่าทอสร้างความแตกแยก ถูกกรีดลิ้นควักปากและขย้ำด้วยสัตว์นรก ขุมห้า มหาโรรวนรก ส่อเสียดนินทา คำพูดที่ทำลายคนอื่นกลับกลายเป็นดาบย้อนมาเฉือนตน ถูกเฉือนเนื้อช้าๆจนเหลือแต่กระดูก ขุมหก ตาปันรก ดื่มสุรา ผู้มึนเมาเสพสิ่งมัวเมา ถูกจับโยนลงหลุมไฟเผาทั้งเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีก ขุมเจ็ด มหาตาปนรก บังคับข่มเหง ใครที่ปลุกปล้ำบังคับข่มเหงผู้อื่น จะเจอไฟเผาที่แรงจนแม้แต่กระดูกยังหลอม ขุมแปด อเวจี กรรมหนักสุด ฆ่าพ่อแม่ฆ่าพระอรหันต์ ไม่มีวันฟื้น ไม่มีวันจบถูกทรมานตลอดกาลในอเวจีนรก นรกมีจริงในจิตใจและผลแห่งกรรม จงมีสติในการกระทำเพราะทุกสิ่งล้วนส่งผล อย่ารอให้สายเพราะขุมใดอาจเป็นของคุณ